สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับเฟรมวงไฟอ่าวันนี้จะมาบอกวิธีการอ่าเข้าห้อง Gm event นะครับของ ROV Gm event ให้ทันนะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ delay คือทาง rov เขา stream อยู่ สอง ที่ใช่ไหมครับ คือ YouTube กับ Facebook ถ้าคุณดู YouTube นะครับ แข่งกับ Facebook นะ Facebook จะ delay น้อยกว่า ก็คือแบบมันจะไวกว่า ก็คือแนะนำว่าให้ดู Facebook โอเค อย่างแรกนะครับดู Facebook อย่างที่สองนะครับก็คือ refresh นะครับ สมมติเวลาใกล้จะบอกเลขห้องใช่ไหมครับ กด เอฟ ห้า นะครับ refresh มันจะช่วยลด delay ได้นะครับอ่าแล้วก็อย่างที่สามนะครับ มือคุณต้องไวนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่ามีคนที่ดูแข่งกับเราเน่ะหมื่นกว่าคนนะฮะก็อ่ามันไม่มีล็อกห้องล็อกห้องอะไรหรอกครับ แค่ว่าคุณไวพอหรือเปล่า คุณคิดว่าคุณเป็นสิบเอเป็นห้าในหมื่นได้ไหมครับก็อย่างนั้นแหละครับก็ <laughs> ผมโดนว่าตลอดก็เรื่องนี้แหละที่แบบเข้าห้องทันเนี่ยคุณต้องฝึกมือไวนะแบบคุณเห็นเรื่องคุณดูดูเลขไว้แล้วก็คุณกดโดยไม่ดูเลขอะ่ะอย่างเงี้ยมันก็จะได้เองแล้วรีบกดเลขห้องก็มีแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกอันผม ถ้าใครลงเล่น Gm event แล้วไม่ได้รับรางวัลนะครับ เดี๋ยวดูต่อเลยนะครับ โอเคครับ ก็นะครับก็สำหรับใครที่ลงแข่งหรือลงอะไร Gm event แล้วนะครับ ไม่ได้รางวัลนะครับ ก็มาที่หน้านี้นะครับอ่าจริงๆแล้วการที่จะได้รับรางวัล Gm event นะครับ สมมุตินะครับ คุณชนะหรือว่าทำกิจกรรมอะไรของเขาเสร็จแล้ว แล้วคุณแล้วมันบอกว่าคุณได้รับใช่ไหมคุณจะต้องส่งส่งชื่อชื่อตัวเองนะครับ ชื่อในเกม เบอร์โทร openid นะครับ ไปทางที่ Gmail support garena นะครับอ่าน่าไม่ใช่ครับ support garena แต่ว่าถ้าคุณยังไม่ได้นะครับนะครับ คุณดูตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมส่งลิงก์ตรงนี้ไว้ด้านล่างนะครับ Garena Customer นะครับ ใช่ปะ <laughs> แล้วก็เนี่ยคุณเลื่อนลงมานะครับ คุณเห็น rov ไหมครับ กดที่ rov นะปุ๊บ โอเค แล้วก็เนี่ย แจ้งปัญหากดแจ้งปัญหานะครับ แล้วกดตรงเนี้ย เออเนี่ยนะ แจ้งปัญหากิจกรรมของเกมนะครับ กดไป แล้วก็มันจะให้คุณล็อกอินนะครับ Garena หรือ Facebook คุณอยากล็อกอินอันไหนก็ล็อกอินนะครับ อ่า ผมล็อกอิน Garena นะครับ ปึ๊บ ครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอเลื่อนลงมา เนี่ย มันจะมีแจ้งปัญหาปุ๊บ เขาเล่นด้วยอะไร ก็ถ้าใครเป็น Facebook ก็กด Facebook นะ ผมเป็น Garena ชื่อในเกมนะครับ ผมเฟรมวงไฟนะ ก็กรอกไป ต้องทราบละเอียด ก็คือเนี่ย ให้คุณตัวเนี้ย ไม่ได้รับรางวัลหรือไอเทมจากกิจกรรมนะครับ ก็กดไป ชื่อกิจกรรมก็สำหรับ Gm event เราก็กรอกไป Gm event แล้วบอกว่า ลงแข่งวันที่ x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  ยังไม่ได้รับรางวัลเลยครับ ก็บอกอย่างเงี้ย ใช้อีเมลของตัวเองนะครับกรอกอีเมลของตัวเองไป เบอร์ก็ใส่เบอร์นะครับ แล้วก็รูปภาพที่เป็นปัญหาก็กดแคปแล้วก็กดใส่ไปครับ ก็กดส่งข้อมูลปุ๊บ ทีนี้เขาจะติดต่อไปหานะครับ ทาง Gmail ภายใน สอง วันนะครับ ก็โอเคครับ มีแค่นี้แหละครับ <laughs> สำหรับใครที่ไม่ได้รับก็กดแจ้งปัญหาตรงนี้นะครับ ผมเคยแบบ สองสาม ปีก่อนอ่ะแบบเคยลงเล่น Gm event แล้วไม่ได้อ่ะ โอ้โห อย่างเซ็งเลย <laughs> โอเคครับ เท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ขอบคุณครับ